ตาข่าย 18 เซนและตาข่าย 14 เซนติดปลากี่โลบ้างไปดู จะให้พี่แกเป็นคนออกนะครับ น้ำไม่ลึก จริงๆ น้ำน่าจะ3 เมตรอยู่ แต่ว่าช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ จะให้พี่เขาใส่เลยนะครับ ก็ปกติครับ ดึงออกเลย ก็สาวไล่ตีนเลยนะ อันนี้พี่พยายามไล่ตีนด้วยครับพี่ ถ้าอย่างนี้ติดอย่างนี้ทำยังไงนะครับ ถ้าติดอย่างนี้ทำยังไง มาดูตรงนี้นะครับ ให้พี่ๆดึงเชือกให้มันตึงนะครับ มันจะหลุด ไม่ใช่ครับ ดึงให้มันเป็นเส้นตรงแป๊บนึงครับ ดึงให้มันเป็นเส้นตรงครับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกจากตานะครับ อย่างนี้นะครับ
ดึงเส้นบน
ดึงเส้นล่างครับ
อ๋อนะอ๋อ ตะกั่ว
ครับ ตัวนี้ 18 เซนเอ็นเกลียวนะครับ 12 คูณ 8 จะเอาปลาอยู่ไหมหนอ หนึ่งผืนกลางจริงก็จะประมาณ 90 เมตรนะครับพี่ ความยาวของมัน นี่เห็นไหม ถ้าเราอะไรไม่ดีมันจะติดครับ ถ้าจะให้เอาออกเราก็ ดึงเชือกให้มันตึง มันก็จะออก ครับ แต่ถ้ามันเป็นพวกที่เป็นตะกั่วล็อกอ่ะ อันนั้นคือยาก มันจะปลดยาก ครับ โอ้ โหติดแล้ว แต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า แต่ไอตัวอยู่มีแน่ ถ้าอย่างนี้พี่ก็มาดึงตรงนี้เลยครับ ตรงที่เราเห็นล่าสุดมันก็จะออก เอาให้หมดเลยครับพี่ อ้อมไปนู่นแหละ เขาบอกว่าเอ็นเกลียวเหนียวเหนียวนะครับ เอ็นเกลียวเหนียวเหนียวมาลองดู เจอของจริงเข้าไปวันนี้ แต่ปลาตัวใหญ่จริง หมดแล้ว ให้มันพันไปก่อนพี่ ติด ให้มันพัน ทีนี้สุดแล้ว โอเค สุดตรงนี้ครับ พอสุดแล้วปุ๊บ เราก็ ให้พี่ดึงไปทำหมายไว้ครับพี่ ไปทำหมายไว้เหมือนเดิม โอ้ โอ้ ของแท้ของแท้คิดว่าไม่อยู่อ่ะ คิดว่าไม่อยู่แน่ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ได้มาลองนะครับจะได้มาลองว่าเฮ้ยข่าย18เซนเนี่ยมันจะติดปลาตัวกิโลนะครับ ใครจะลง14เซนนะครับผม ตัวนี้เป็น14เซน50ตา เอ็น30ลงง่ายกว่านี้ไม่มีแล้ว ใหญ่จริงครับไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูผลงาน ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะปลาเลี้ยง <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เรามา ทำคอนเทนต์ให้ดู18เซนกับ14เซนจะได้ปลาตัวละกิโลบ้างนะครับ เดี๋ยวจะทำการลงไปเก็บแล้วนะครับวันนี้ บางคนเดี๋ยวอาจจะดราม่านะครับ ว่าผมมาใส่สระที่ปลาเลี้ยงนะครับ ผมไม่ได้มารีวิวเพราะว่าตาข่ายหมานนะครับ ตาข่ายคือมันปกติมันก็หมานอยู่แล้วแหละครับถ้ามันมีปลาเนี่ยใส่ยังไงมันก็ได้นะครับทีนี้ไอ้ที่วัตถุประสงค์ก็คือจะมารีวิวว่าไอ้ตาข่ายที่เอามาเนี่ยมัน18เซนกับ14เซนเนี่ย มันจะได้ปลาตัวละกี่โลบ้างนะครับเพราะว่าบางทีลูกค้าถามเนี่ยเฮ้ย 4-5 โล18เซนเอาอยู่ไหม16เซนเอาอยู่ไหมวันนี้ จะมานำเสนอไอ้เรื่องนี้มากกว่านะครับไม่ได้มานำเสนอให้ได้ปลามากได้ปลาน้อยอันนี้ไม่ได้นำเสนอตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดินมาเลย เดี๋ยวทีนี้จะทำการเก็บนะครับเดี๋ยวให้พี่จริงเป็นคนเก็บนะครับ อันนี้จะเก็บแบบรวบเก็บเลยนะครับพี่ก็รวบใส่กระมังได้เลยครับ เอาวงนอกนะ ครับเอาวงนอกก่อน เราจะเก็บ18เซนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปชั่งจะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้มันได้แน่นะ เพราะว่าอยู่ในหม้อปลาแดกแถวบ้านเนี่ย ที่รวบเลยครับ
รวบนี้เลยนะ
ครับ เอามือรูดเลยครับพี่ อย่างนี้เลยนะ ใช่ครับพี่ก็เดินไปเลยไม่ต้องดึง โอเค
อ๋อใส่อย่างนี้เลย
ครับ ได้มาตัวหนึ่ง18เซนที่18เซนเดี๋ยวเอาไปชั่งดูครับ เท่าไหร่11 กิโล เซนนะครับ เราจะมา วัดไซส์ดู เป็นปลา บึก 4 เซน เข้ามาดูใกล้ครับ เท่าไหร่ ประมาณ2 โลนะครับก็ไซส์อยู่ประมาณนี้นะครับถ้า14 เซน นี่ กระชังไว้แล้ว ใส่เดียวกันหมดเลยครับ
หลังจากไปลงข่ายมาแล้วนะครับเราก็จะมาสรุปผลการ
แต่ถ้าแบบนี้
ใส่กันนะครับ ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใส่ในครั้งแรกนะครับ เป็นยังไงนะครับ สำหรับของพี่แกนะครับ ของผมเอาตะกั่วกลมมาให้แกลองนะครับ สรุปเลยก็คือของแกจะเป็นตาข่าย 18 เซนนะครับ เมื่อเวลามันติดปลาเนี่ยมันจะพันแบบ ยุ่งเหยิงมากนะครับ แต่ว่าทีนี้ แกซึ่งเป็นคนใหม่นะครับแต่ว่า ถ้ามันพันกันมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้แกปลดยากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ
ได้แหละแต่ว่าจะได้ตัว
เอาลูกตะกั่วออกเลยนะครับ ปล่อยตีนให้เป็นเหมือนข่ายปลิวนะครับ
ที่เหมาะกับมัน
แล้วก็จะมีทุ่นอยู่ข้างบนนะครับ
ไม่ได้หรอกครับ
แล้วก็เก็บเชือกนะครับ ซึ่งจะทำให้คนที่เป็นมือใหม่นะครับ ใช้แบบง่ายจริง ๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตะข่ายเล็กนะครับปลามันจะไม่แรงนะครับไอ้พวกตะข่ายเล็ก3 เซน10 เซนเนี่ยไอตัวเนี้ยคือมือใหม่ก็สามารถปลดได้ง่าย ๆนะครับ ก่อนกลับพี่ก็ใจดีนะครับ พาเดินดูสวนแล้วก็มีลำไยเป็นของฝากด้วยนะครับ ที่สวนพี่ติงนะครับ แกจะทำเป็นบ่อตกปลานะครับ แล้วก็เป็นที่กางเต็นท์แล้วก็มีสวนผลไม้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะไปกางเต็นท์แล้วก็มีพื้นที่ในการหาปลา แล้วก็เอาขึ้นมาเผากินทำประกอบอาหารกินกันนะครับไอ้ตัวนี้แนะนำได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอโชคชัยนะครับสำหรับใครว่างๆอยู่แถวโคราชนะครับกำลังหาที่ไปสนใจติดต่อพี่แกได้เลยนะครับ ผมสวัสดีครับขอบคุณครับ